Accept accept.
โง่
<laughs>
What where are you?
B site B site อ่า easy easy.
เหี้ย
Fucking noob. แอดปาร์มันใช้เมาส์อะไรอะ
โอ้มึงช่วยไปหากู
แอดปาร์มันเออเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์โอ้โหชุดบีไฮ โอ้โห
ไอ้ควาย
เฮ้ยไอ้กินไม่เกมแคสโอ้ชิต ไอ้กินไม่เกมแคสเอ้า เอ็ม ดี ซี ครับ <coughs> ไหวแล้วไหวไหวแหละไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวไปฮ่องกงกูกลัวเจอไอ้อัศวินเมื่อวานหน่อยไอ้โคนอัศวินไอ้เหี้ยโคนไหนมันกดไปสามสิบ
Yep, that match have diamond also I think at the last game I thought.
อะไรนะ
<laughs> Yep, that match have diamond.
เออ if if
I wanna delete.
if you and me not top one เอ้ย not เอ่อ top fact นะ in deathmatch we did it.
Deathmatch. Warm up.
Yep, yep, yep. Uh, why you play Hong Kong that match?
I open Singapore already นะ
I I thought yep, yep. Uh, yep. You, yep. Who uh, who not top class? Call me the dead. Okay, call dead.
โอเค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 คำ
Okay, okay, okay.
accept accept.
โง่
<laughs> เออที่นี่ต้องเล่นงานเลนนะไอ้สัส โง่อ้าวไม่ใช่มึง
โง่
เออลองลอง โง่
มึงสิ เนี่ย
เฮียแบ็คแบ็คสเต็ปไอ้สัส
Where are you? I thought. Where are you?
B site B site อ่า easy easy.
เหี้ย
Fucking noob.
If you see one of my creatures, it's a good thing, all right?
เจอเขาเลยเจอ ทีปากน่ากลัวเออว่ะเยอะ ปากคอกแคกกันเหรอนิดหน่อยเนาะอาจจะได้
Figure out what they do. Fight.
เชื้อจากซิงค์
I got yous, okay?
โอ้ยเมออยู่ ซิงค์รังสิตจัดให้เต็มแจ่มแจ่มเลยนะ เอ้าอันนี้แจกฟรีหนึ่งแต้ม
No more Viper.
กูก็ไปแจกมันด้วย แหวแหวเอ้ยไว้มึง try hard ไว้กิน
แหม
มึง try so hard นะมึง camping นะไอ้สัตว์
มึงชาร์จเหรอ
มึง camping where มึง
มึง walking นะ
camping where tell กู
มึง walking
กู never walk in death match นะ
มึง walking นะ
I think we done or no more warm up we ready to play
เฮ้ย no no
I think we ready to play come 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 out come out no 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 need finish we ready come come โอ้ยไออะไรไม่ใช่กูโดน
we need to finish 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 จ้ะ เอาคำเฮียเลย
backstab เจอกูไปแอกินได้เลยว่ะ ต้องรีบต้องรีบปั๊มต้องรีบปั๊มแต้มละ
Brimstone down.
<coughs> พอวี deathmatch วิธีได้ปั๊มแต้มไวสุดคือต้องแคมป์ว่ะแล้วเปิดเสียงหนึ่งร้อยนี่ไงครับไม่สัตว์โดนไปหนึ่ง เม็ด
Are you ready คนมีอะแดด
no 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 กูรีบปะโอ้โหยิงไม่สู้เลยกูเมาก็เมาเดิมเกมก็เกมเดิมแต่ทำไมความรู้สึกการเล่นไม่เหมือนเดิมวะ
แดด
Killed their omen.
แซมไมซอน
อะไร
ไมซอน
กูโฟกัสอยู่อ้าวอ่านู
โอ้เฮียมึงชุดย้ายกู
อ่า easy นะโอ้มีชนะขาดครับชนะขาดเมื่อกี้สบายมากเลยเกมเกมง่ายเมื่อกี้เป็นเกมที่ง่ายมากเกมแรก <coughs> พี่จัดเรามาแอดบัสแอดบัสมันใช้เมาส์อะไรอะ
โอ้มึงชุดย้ายก
แอดูบัสมันเออเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์โอ้โหชุดวีไฮยิงเข้าลำ แว่นเลยสัตว์
Fireboy's gone.
แอดบัสใช้ จี สี่ ศูนย์ สามฮีโร่ป่ะเหมือนไม่ได้ใช้เลเซอร์เลยในเว็บเขียนใช้เลเซอร์แต่ที่ไปดูมามันเหมือนใช้ จี สี่ ศูนย์ สามฮีโร่เลยมันใช้เมาส์อะไรแอดบัส เฮ้ยพีคดิไอ้กิน
เออกูสแก
อ่า โอ้โห
ไอ้ควาย
เฮ้ย why today มัน so hard to hit วะ
It's okay นะน้อง
ครับพี่ ลองขอคะแนนนี้หน่อยนะขอบคุณครับ
Ten kills remaining.
ลองพิมพ์เครื่องหมายคอมมาน่าเห็นแล้วนะ
โอ้มึงอะมึงขามปิ้ง
อ๋อตกใจคอสแอร์น่าจะขึ้นนะพี่ว่าลองลองดูครับเหมือนมีคำมาอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้วะ เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้วะ
My son name Ford. What's your son name?
Brimstone down.
เออ เอ้ยกินจะชนะแล้วซะ เอ้ยมันจะชนะแล้วอ่ะตัวตัวฟอกเอาหน่อยฮะตัวทันอยู่ฮะตัวทันอยู่ ต้องเริ่มจากตัวนี้ให้ได้ก่อนนะฟอก เอ้ย
Five kills remaining.
เฮ้ยไอ้กินไม่เกมแคทโอ้ชิต ไอ้กินไม่เกมแคทเอ้า
<laughs>
เอ็ม ดี ซี bro โอ้ย
เออ
เออ โอ้ what the fuck ไม่เกมแคทไม่เกมแคทนะโอ้ย so sad ว่ะน้อง so we deal นะ this game we draw we draw no winner.